สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะ โอ้ย ปลาบอน มาเลาะท้องทุ่งนาปรัง ยามนี้มีแต่น้ำนะคะ น้ำขึ้นนะคะ มื้อหน้าหันมาถ่ายหันน้ำยังบ่ท่วมคันตัวนั้นเลย นี่ มองนี้ยังบ่เข้ามาเลยน้ำนี่ มองนี้ก็ยังบ่เข้า มื้อนี้น้ำเข้าแล้วเด้ เด้ เข้าแล้ว น้ำหลายบ่ หันเดซัน ปลาหยัง ติ อันนั้นคือตักเอา ตักเอาซะอันน่ะ บ่ ตักเอา ตักเอา เห็นคือตักเอา ตักเอาหั่นนะ <laughs> เห็นตักเอา ตักเอาอยู่ ยกยอให้มันได้ปลาตัวใหญ่ๆ เบิ่งในแม่เนาะ ยกไปยกมามันก็ได้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะได้ ยกไปยกมา ไม่มีอะไรเลย อันมองที่ไปตึกหั้นเด บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป มันบ่ไหล
น้ำไหลอยู่บ่
ไหลก็บ่แห้ง
เอาเป็นหยัง น้ำเป็นหยัง
มันบ่มีผล
บ่แห้งติ อันมองนี้มันก็ขึ้นเหรอ
มันมาแต่เทิง
มันมาแต่ไส อ้าว ยอ ยอ ยกแล้วก็ยอ
โอ๊ย
โอ๊ย ปลาหยัง
ปลาสูด
ปลาดีสัน
ไปซ้ำ
เจ้าก็ว่าว่ามานะแม่ เจ้าก็มี มาอย่างแนวเลี้ยงคือสังทองหั่นนะ ปลาจังมาหั่นนะ อันนี้ว่าบ่ได้ บ่ได้ก็บ่มาได้อ ว่ามาแม่ มาแม่ อาหารประจำวันน่ะนะ <laughs> อาหารมา อาหารประจำวัน เราต้องอัน ขอมาอยู่มากินแน่หั่นนะ <laughs> ฮะ
ขอแล้วว่าก่อนลง
บ่ ก็ได้อยู่เนาะ ขอมาอยู่มากินแน่ก็ได้เลยติ ปลาสูตรเมื่อกี้นี่ปลาสูตรที่เต้นออกเนาะ
เนาะ เออก็สูง
เออ เปลี่ยนจะไล่มาด้วยฮะ จะไล่มาหาบ่อนมันเต้นออกนะ
โอ้ยมันไปห้องที่ใดแล้ว
<laughs> มันไปฮอดที่ใดเลยติ
มันบ่อยู่แล้วมันแห่งยาน
<laughs> มันแห่งยานติ มันบ่อยู่เลยติ อันนั้นเพิ่นใส่กระแตบบ่
อืม
เพิ่นได้อยู่บ่กุ้งเพิ่น
ได้อยู่ได้รู้มันเอาเมื่อมันซื้อให้
ติ
มันได้กิโลกว่า
บ่ โอ้ ได้เป็นกิโลพู้น
เออมันก็แตบหลายเนาะทั้งตุ้มทั้งมันก็แตบ
ทั้งตุ้มทั้งกระแตบ
อืม
ไปไสบัดนี้
ไปบ้านแล้ว
น้ำอย่างคือบาทแท่นี้ หลาย
ฝนตกน้ำไหล
มื้อเดียวนึง
กระดูกบ่เที่ยงมา
ท่วมความเพีย
บ่เที่ยงติกระดงบ่เที่ยงติ
เว้าอย่างเนาะกระดูกเอ้ย
น้ำอย่างอุบาทแท้
กระดงบ่เที่ยง
ท่วมแบบนี้เนาะ ชั่วโมงเดียวนึงเนาะ
กระดงบ่เที่ยงเลย
นากำนั่นก็เป็นได้ปลาอย่าง
ปลาสูตรไปซ้ำมาซั่น
ปู
ปลาสูตรเราไปเลยเมื่อกี้นี้
น้ำมาจะไหนน้ำ
ปลาสูตรเราไป
ยกมาเฮาทีอยู่บ่ลงคลอง
ฮะ
บ่ฮอด
บ่มีคลองหรอก
บ่มีได้หม่องนี้ ฮะเดซัน เอาลงน้อยเดียวนึง
อืม
อันเด
เนี่ยนะ น้ำมัน ถ้ามันต่อคาคูนี่มันก็ ไหลกันเล่น
เออก็เรื่องเอามันดูดคลองให้มันอันนั้นเนาะ
น้ำมันไหล เพียงเหี่ยว
ให้มันขังน้ำ
ใส่มอง ตุ๊กตาบ่ใส่มอง เพียงเหี่ยวหลายจะภาคเดียวนี้
โอ้หลายแต่ภาคเฮานี่ ภาคนั้นบ่หลาย
เจ็บปะครับ
ฮะเดซันเอา ก็คล้ายอยู่ได้เนาะ
ขาแล้ว
คล้ายกว่าหม่องนั้นอยู่ได้เนาะ เออ
น้ำไหล
เออ
ภาคเดียว
ถ้าน้ำไหลให้สิได้เนาะ ขนาดน้ำอันน้ำนิ่งเลยนี่ มันบอนอยู่ได้เนาะ
บอนอยู่เลยปลาขาว
อืม
เลาะเอาเบิ่งน้ำ
เอาน้อย
ฮะ
เลาะไป น้ำมันมืออื่นมันคือกับ น้ำมัน ไหล
ถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่มันก็โยบโยบไปเนาะ
เออ
ไหลบ่ทันน้ำอ่ะ น้ำไหลบ่ทัน
อันน้ำขึ้นได้นี่เนาะ
จักถูกบ่รู้ลงมัน
ขึ้นทะเลมันมื้อนั้นมาหั่นน่ะมันบ่ฮอดอันมันบ่ท่วมอันคูอัน ที่มันเป็นห้องเข้าไปในสระหั่นนะ มื้อนั้นมาหั่นมื้อนี้มันขึ้นคือเป็นตึงๆแน่หั่นนะ หรือเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับหยังอยู่บ่
มันมาแต่เทิงผลแล้วน้ำมาแต่บ้านเก่า
น้ำมาแต่เทิงวันนี้ป่าเนี่ยมาแต่ไสบัดนี้
จักแล้ว
ทั่วไป
อืม
ป่าก็มาทั่วไปติ โอ้โห ได้ปลาเสื่อมได้บาดนี้
ปลานางได้เป็น
ปลานางติ
ปลานางน้อย
ได้ปลานางน้อย เออ หั้นเด้ซั่น ได้ทุกบาทสิก็ไคแล้วเนาะ
กระดุงมันบ่เที่ยง
อันนี้กระดุงหยัง
กระดุงเส้นสาม
เส้นสาม ปลาคันแม่นกระดุงอันเส้นหนึ่ง แต่มันสิบ่รอดเนาะ
เออ ของอาภาน่ะเส้นเดียว
ติ บ่รอดจักอัน อันได้เบิดว่าซั่น
กระดุงฝนบ่ตก
น้ำ
ตึกไปซื่อนี่แหละอ้ายเอ้ย ตามภาษาตะกี้นี่แหละ
ฮะดี ฮะดีสัน ได้ทุกบาทอยู่ได้ เอ้ย ให้ไปเรื่อยๆ ข้อยว่าจะไล่ จะไล่ไปรอบๆ พุ้นจนฮอดพุ้นกะได้เลย
บ่เที่ยงก็คำดินมันบ่เที่ยง
ดินบ่เที่ยงเด้ กะไคได้ยังเข้า ฮะ น้ำบ่หลาย น้ำบ่มี ฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้อง มันบ่ไข่ 2 ปีค่ะบ่ฮะ มันบ่ขึ้นมาเนาะ ฝนบ่ตก อันน้ำบ่ขึ้นมาตอน 2 ปีนะ น้ำหน่อยมันจะบ่ไข่บ่หยังมัน
ห้วยแห้งเบิด คนเอาไปกินเบิด
น้ำอันห้วยแห้งโดดบ่ไข่โดด ปลามันก็บ่หลายเลยเนาะ มันแห้งน้ำหน่อย บัดนี้เวลาน้ำมาปลามันก็เลยบ่หลาย น้ำแห้งค่อนไปมันก็เบิดแล้วเนาะ เออ
สิเอาปลามาแต่ไส
เกิดบ่แพ้ เกิด โอ้ ฮะเดสัน ฮะเด ฮะเด คันแม่นว่าอันเส้นเดียวมันสิค้างเบิดได้นี่ เอาพุ้นบ่ เอาพุ้นแล้วก็ตักเอาบ่ คำเห็นละตักอยู่แล้วว่าตักอันหยัง ตักปานนี้ละแล้วว่า <laughs> ตึกขึ้นมาแล้วตักเอา ตักเอา จะได้บ่ ตักเอานี่ละแล้วว่า
ไปคลองพุ้นบ่
แม่นค่ะ คลอง มื้อนั้นคลองนั้น อันยายบ้านก็ตึกได้ ได้คลอง
เปะมาแต่ฝุ่นแล้วทาฝนตกกลางเว็นน่ะ มาแต่ทางนี้น่ะ บ่มีหยังจักโตมานี่มาจอดรถเบิ่งปลาก้อนนั่นนี่ กลางกระดุงลงรถ ปลาซิลามลูกมันหั่นน่ะ บาท 4 บาท 5 ลังบาท 10 โตก็ได้
โอ้
มาเมื่อวานนี้เหรอบ่ได้ ถ้าว่ามาตายบ่มือดับ
มันสิเคินบ่เหรอ มันสิเคินใส่อัน ใส่ฝน เคินใส่ฝนบ่
มื้อนี้ก็บ่ได้มาไกลได
เออ
มาแต่ผายลวงโต้ง
เอาได้มีปลาได้หั่น
มาแต่ผายลวงโต้งแล้วก็ไป
มีปลาอยู่ได้ ทุกบาทอยู่ได้หั่น พอลุ้นอยู่
โต้งแล้วก็ไปอันหน้าตู้เขืองอันสายเส้น
เออ
กลับมานี่ได้มื้อนี้ก็ดี
เออ
บ่ได้แม่นว่าอยู่หม้องเก่าได้
เออ ไปอยู่
ยาม บ่มีหยังน้ำไหลแห้งแห้ง
โอ้น้ำไหลแห้ง
ไปลงโต้งก็บ่มีหยังทั้งคน
ใส่จังหลี
ใจจังเลย
ใส่จังหลิงติ
ได้ยินอัน บักจ้อยเว้าบักจ้อยคนนี้นะ เอาพาหรือว่าบักจ้อยว่าป่าลงโต้งเลยมื้อนี้
โอ้ปลาลงโตง
ปลาถึกโต้งมันว่าปลากระดุกตัวนี้บอก
เออ
พากันไปแล้วบัดนี้กินข้าวเที่ยงแล้วไป
เออ
บ่มีหยัง
ปลาลงโตงหั่นติ
ปลาถึกโต้งมันหั่นนะ
โอ้ปลาถึกโตง
อืม
เดี๋ยวมันลง
มันก็ว่าปลาสิลง
ปลาคือบ่อนอยู่บ่นะ
คันแม่นถึงโตงมันก็ลงแล้วเนาะตึกกระดุงก็สิได้เนาะ
เออ
มองน้ำไหลหั่นเด้มองอันมองท่อหั่นเด้
หม่องท่อหันตึกบ่ได้กระดุ้งคือเก่าท่อทางเทิงค่ะ
น้ำแห้งติ
ทางใต้เพิ่นบ่มีน้ำบัดนี้
โอ้
มีแต่น้ำคลอง
ทางเทิงผัดน้ำไหลทางใต้บ่มีน้ำ
ทางเทิงเพิ่นน้ำไหลแห้ง
เอามันยังบ่ลงไปติมันยังบ่ล้นเนาะ
นี่กูบาท
เอาเดี๋ยวเอาไปแล้วรุดแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
รุดไปแล้ว ปลาสะแงงว่านั่น
ติดแจ๋โพด
อันเด
มันน้อยแต่ก็มกเอา
ได้ปลาสะแงง
ตัดหัวออกแล้วก็มกเลยเด้ค่ะ
มก
เออ
ออดพักใส่กันเลยไม่ต้องออกเลย
โอ้ใส่ไฟเรือเนาะ
พัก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 ใส่กันหมด ร่อนบัดแล้ว
อันนี้ปลาใหญ่บ่ดีได้ค่ะ
เออ
มีป่านะเพราะว่า
มีปลาอะไร
มันจะมาอยู่แถวนี้แหละป่าเลาะมองท่าคุ้ยขึ้นนี่
เออ
มาหากินอัน
กินคือคุ้ยติ
จะมาอยู่ท่า
เออมันมาอาบน้ำอยู่นี่อยู่
มาหากินเหยื่อกินอย่างนี้ป่าเนาะ
อืม
มันบ่ถืออยู่หั่น
แต่ก็ว่ากลางเดือนนี่นะ
เดือน10เพ่งกะไหลเรือไฟ
เออ
ถ้าแม่ไหลเรือไฟแล้วน้ำบ่มีก็แห้งเลยแม่นบ่
แห้งเลยเลย
เออ
ไปเลยเลยบัดนี้
แห้งเลยเลยติ
เออแห้งเบิดเลยบัดนี้
เดือนกันยานี่ก็เบิด ยาตุลาเขาก็หนาวเลย
อืม
ตุลากะพฤศจิกาก็หนาวเลย
ปลาข้อบ่
บ่ได้ค่ะน้ำไหลเลยค่ะ
ปลาสวบมันสวบปลา
ตอนนั้นมาถ่ายค่ะโอ้ย จนว่าอันขวมคลองหั่นขวมคลองนะคะมองนี่
ปีกายดีกว่าเพราะว่า
มองนี้แหละที่ขวมคลองนะ
ตายนี่แซ่บได้บ่มีอีหลี
บัดนี้เขาบ่เห็นหัวคลองเลยพุ่นเลยน้ำไหล
มีน้ำห้วยมันก็แห้งบ่เบิดเลยค่ะ
น้ำไหล
ฝนตกมาก่อน
ฝนก็ตกมามันก็ได้ไข่แล้วนะเพราะว่า
อืม
มันมีน้ำมากินเลยอยู่อาจจะพอได้กินอยู่เนาะ
อืม เบิดแต่ปืน
ย้ายย้าย ย้ายย้าย
ย่างเครื่องบ่ถึงย่างเครื่อง
ใส่
คนมักตึกติ
มาแต่ไส
มาเจอตะโกน
โอ้ ในสระนี่
มื้อซืนหั้นได้
โอ้ มันฝนตกเฮ้ยมื้อนั้น
ฝนตก ก่อนฝนสิตก มันฝนสิตกมันมาปลา
มันขึ้นมาพี่เลย
บัดนี้น้ำมันหลายแล้วโดด มันบ่อันนั้น บัดนี้น้ำหลายได้มันไปทั่วแล้ว
เออ
ว่าหั้นมันฝนตก
ย่างบ่ได้ ข่อยตีนเป็นบาด ตีนแดงจึ่งคือ ถืกน้ำมันก็บ่ได้ ตีนก็ได้ อีแสงมันก็ว่ามาตึกให้แหละ มันได้ให้ข่อยมื้อละ 3-4 ขีด มันขายข่อย
มันตึกใส่
นี่แหละมันว่าหาย
หายไปติ
นั่นพู้นแหละ
หายไป
ผัวมันพาหายมา หายมา ย่างมานี่แหละ มันเว้าคลองอันนี้แหละ มันเว้าหามื้อนี้หากบ่ได้มา
โอ้
ปลายังมันได
ปลาขาวตามนกับปลาหลังหนาม
ยามมื้อเช้าบ่
ยามมื้อเช้าหั่นน่ะ
แต่ดึกบ่ ผู้ใด
เออ ลงแล้วย่าง ย่าง ย่างมาเลยเนาะ นี่เนาะ
ทางนั้นมันบ่เลิกเลยเนาะ ทางนั้นเพิ่นบ่ได้จกไปฮอดเนาะ ทาง
ข่อยบ่กล้า ข่อยเห็นเพิ่นจกใหม่แล้ว
อย่า อัน ตอนที่มาถ่ายหั่น โลกแถวหม่องคลองที่ไปหั่น
เจ้าจกคลอง
คลอง
อันบัดนี้อันตุ้มกุ้งไผสะพักน่ะ
2 เมตรเลิกลงไปหั่น บัดนี้อันคันมันเด้ซั่น
ขี่เฮือ
คันมันอีก 2 เมตรเป็น 4 เมตรพุ้นเลย เพราะว่าน้ำขึ้นมาเด้
สะพักนะเพิ่นต้องขี่เฮือแหม บ่แม่นติมาแต่
ขี่เฮือ บักนั่นมันขี่เฮือ
โอ้
บักนั่นมันใส่หมากกะแตบ
ใส่หมากกะแตบ
ตุ้มกปอกแปกๆ อยู่
เออ ตุ้มหักกับของมัน ลูกมันมาเอากุ้งเมื่อกี้นี่ได้ความหลาย เป็นโลกว่าพุ้น
เดี๋ยวได้อยู่
อีแสงยามมื้อเช้าหั่นแม่เฒ่า ได้ปลาหลด ปลาเสื่อม
โอ้
ปลาอันสะแงงเฮ้ยได้เป็นโล รวมกับปลาหลด ปลาเสื่อม ปลาสะแงงได้เป็นโล แล้วปลานี้ปลาขาวได้ทางเต็งได้เทื่อละ 7 ขีด เทื่อละ 5 ขีด
พู้นเด้อ
ตึกมาตาม
เต็งซื้อน้ำมันไปย่างตาขายหั่น
เออ ตึกหายไป
หายนี่แหละ
หายลัดเช้ามัน
ลัดเช้า
ลัดแลงบ่ได้จักเทื่อ
อาจสิถือว่าไว้เนาะ
ยามมื้อเช้าแต่เช้าน่ะบ่
มื้อใด มื้อนั้น มื้อมันฝนตกแฮงได้จนว่า 4-5 โล
พู้นน่ะ มื้อใดฝนตก
วันอาทิตย์ว่าซั่น บ่วะ วันอาทิตย์มื้อสวยๆ มันฝนตกอะนะ
วันอาทิตย์
มันได้หลายหลาย
หลายเลยทีเนาะ
มีอยู่หังติ๊กตื้อหายไปหายไป
คู่มื้อเลย
ใหญ่ซะนี่ธรรมดาเลยเนาะ เพื่อฮอดยามเดือน 11 12 มันก็ใหญ่ขึ้นมา
มาเฮ้ย มันสิเดือน 10 แล้วเด้ เดือน 10 แล้วนะเฮานี่
เออ เดือน 10 ออกมาแล้วมื้อนี้ค่ำหนึ่งเลย
ค่ำหนึ่งแล้วติมื้อนี้
เฮ้ย เฮามาคั่วน้ำมันอ้อมกะละมังบ่เห็นมันจักเม็ดเฮ้ย เดือนนี้ปรับมาปลอบคั่วมื้อนี้มัน โอ้ย
มันสิเข้าใหม่ปลามันแล้วเฮ้ย เขาเอาเข้าออกอะไร
เข้า โอ้ย กลมเลยติ
เข้าออก โอ้ย กลมแล้วเขา
เออ เข้าแท้โตบ่ เข้าดอบ่
เข้าคนในโลก
เข้าคนในโลกบ้านนี่แหละ บ้านอากาศมานี่นะ
เจ้าอยู่ได
เออ เข้าหน้าปางออกหั่นแหละ เฮา
เข้าแม่เฒ่าเตียวหัวเฮือนอีแหลมจนซุ่มสุกลูกเปิ้นล่ะ หากเอิกที่หาเป็นข้าวขาวจุนโพน
เออ เออ
ข้าวคือข้าวอันเจ้านี่ มันขาวเบิดห่วง
ข้าวหยัง
บ่จักจะข้าวหยัง แต่เก่าเรา
ข้าวก่ำขาวบ่
เราเคยข้าวอัน บ่ แต่เก่าเราเคยใส่ข้าวเจ้า อันนี้มันแม่นข้าวเจ้าอยู่ ข้าวเจ้ามันคือสิออกไวแท้ แต่เก่าข้าวเจ้ามันผู้ใดมันที่ 5 พฤศจิกา
มันสิข้าวอีขาวอันดอหั่น
เออ ย่านข้าวขาวอัน
ข้าวขาวดอนะ กกมันสูงดอก
ป่าเพียงเอิก
ก็คือบอนแท้
ไปบอนไหนหม่องนะ เลื่อย เลื่อย เลื่อยมา เลื่อยมา
กกมันสูง กกขาวๆ อันนั้น
เออ กกขาวๆ หั่นติ
เออ เคยใส่อยู่
ทางนั้น
เอ้า ทางนั้นคือเต็นท์แท้สัน จ่ายไปหั่นไหน
ตกแม่เฒ่าลงมาโลดยามมื้อเช้าหั่น ข้อยเฮาบ่สู้ไปตึกหาย ตีนข้อยเปื่อย
เออ เดี๋ยว มาแล้ว มาแล้ว
จะขึ้นไปหากินขี้ควายข้างบนเลยปลา
ไปจ่ายมา จ่ายมา
ถ้าซื้อมาเฮ็ดเอาข้อย ข้อยยังตีนเปื่อย
ปักกี้เบ้านั่นไปทางไหน
จ่ายมา จ่ายมา
ก๊อฟ
ฮะ
ปักกี้เบ้านั่นไปทางไหน
ขึ้น มันสิขึ้นไปจนสุด
โอ้ เต้นออก
ถ้าแม่นอัน
ปลาหยัง
น้ำลงมันจังลง ปลาขึ้นมันก็ขึ้น
ปลาหยังมาสองตัว
มีแต่รุ่นนี่แหละถืกปลา ปลากระดุงใหญ่ก็ได้
เด้
เออ มันยังหันใหญ่ปลา
กระดุงใหญ่หั่น
อันปลาอันนั้นน่ะ ปลาอันขี้ลามน้อย ฮาวอีโกย
เออ ปลาขี้ลามน้อย
ปลาลังน้ำ
ปลาลังน้ำ
เออ
ปลาตะมน
เออ ตัวน้อย
ๆ กระดุงมันบ่เที่ยง คำดินบ่เที่ยง
โอ้ มันก็บ่เที่ยงอะ เอามันยังแก่ยังมาเนาะ
อันนี้ปลาขี้ลามแหละ
เออ ขี้ลามหั่นแหละ ป้าเด็ดหัวหมกแม่เฒ่าแซ่บก็สิตายเลย กินบ่ทุกอันเดี๋ยวนี้ฮะ กินแต่ตาปลา บ่กินแต่ตาปลา มันอึด มันอึดเถย
ตาปลาบำรุงตาด้วยเหรอ
กระดุงใหญ่นี่บ่ เพิ่นปรุงกระดุงใหญ่บ่
เออ
สูบ่ทันลงเบิ่งจักเทื่อบ่
ป้าลงไปเมื่อวาน ห่วย
เขาเอาไปกินเบิด
มีแต่ลูก ลูกมันเกิดมาจากไสสัน บ่มีแม่มัน
อันเดซันบาดมันมา
อันเดซัน
เอามีปลาดุกน้อยอันนี้
ปลาหยัง
ปลาสะแงง
ปลาสะแงง ปลาสะแงง
สะแงง
เอาเพิ่งเกิดบ่ปลาสะแงงน้อยๆ โอ้ย แต่อีต้นสาด <laughs> เอาคือน้อย ค่อยว่าปลา
คือมาเป็นหมู่เหรอ
จัก มันถืกกองขี้ควายบ่เปรม
จังหวะ
อาหารอย่างเดียวเนาะ
อาหารมันมีได้นี่หั่น
โอ้ย อีแสงมันว่าเฮาหายไป มันหายแต่เช้าจน 7 โมงเมื่อนี่หั่น ได้เทื่อละกิโล 2 กิโลน่ะแม่เฒ่า
เออ
ปลารสปลาสะแงงหั่นได้ฮอดขาย
โอ้
มันเอาไปขายอากาศ มันบ่ได้ขายบ้านเฮากินเด้อ
บ่
มันไปเฮ็ดเป็นกองขาย มันยัดใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นเช้ามาตี 4 ตีนั้นมันก็ไปแล้ว มื้อเช้ามันก็ไปแล้ว มีปลา มีอันบัวแบะ แล้วก็มีกะปู มันก็
โอ้ ตีไปฮะ บัวแบะมาแต่ไสบัดนี้
ผู้ใดไปเอา
ตัวใหญ่
อ๋อ แซ่บ
ผักใส่กันทั้งปลาขาวปลาหยัง
ผักใส่กันเลย
เฮ็ดเป็นก้อน ถิ่มลงหม้อน้ำร้อนแล้วหมักบวบลงเลย เฮ้ย เฮ็ดปิ้งสูตรเลยบาดนี้
ให้กว่าปลาทูอยู่ไหน
โอ้ ข้อยบ่ได้กินปลาทูมา 15 ปีแล้วแม่เฒ่า ขออาหารทะเล
แม่เฒ่าก็บ่กินคือกันปลาทู
เขากินบ่ได้
บ่มัก บอน
บอนบ่ จะไล่ไป จะไล่ไปจนฮอดพุ้น พุ้น พุ้น
เออ ไล่ฮอดพุ้น
ฮอดยอด
ฮอดยอดพุ้น
ภาคนั้นมันเป็นภาคอยู่ มันเป็นภาค มันบ่ได้เป็นคลองมา ในคลองมันอยู่เคิ่งกลาง มันเป็นภาคอยู่นะฮะ หาคึดย้าน มันมีต้นไม้ ย้านกายต้นไม้ลงมา
มันมีภาคกว่าภาคนี้
เออ มีภาคอยู่
กายไปหั่นแล้วมันเลิกหั้นนะ ย้านบ่กล้าให้ไป เพราะว่าเห็นเขาเจ้าตอนที่เขาเจ้าจกหั้นนะ มันเลิกอยู่ได้ ตอนที่ยังบ่มีน้ำ
เออ ตอนจกหั้น
หั้นเด้ นานๆ ๆ เห็นบ่
ได้สู่บาทหาตึกหาย
เอ้ย
มันก็ตึกย่างไปนี่แหละแม่เฒ่า
หายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ
มันก็ย่างเลาะฮิมนี่แหละไป มัน
เออ
จนฮอดนากำนันตะ แต่คราวน้ำบ่ทันมาท่วมทางนี่เด้
หายไปเรื่อยๆ
เออ ท่วมทางมันก็ไปได้ มันก็กลับ เออ เด้ปลาหลังหนามตัวใหญ่
ถืกบ่
แม่เฒ่าเอ้ย
ใส่
เด้
ปลา เด้ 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 สั่น โอ้ ได้การ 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 ผู้นั้นได้อยู่บ่ผู้นั้น เอิ้นมาไล่นำกันนะแม่
เออ มันสิเที่ยงซะอี
ขนาดกระดุ้งบ่เที่ยงนั่นนี่ ย่างไปเรื่อยๆ ได้หั่น
มันก็ย่างฮิมขอบหั่นแหละ ฮิมขอบอันนั้นแหละ ซะมันเว้าข่อยพัง มึงไปตึกใส่แสง ข้องต้นสนลงไปเนี่ย เอ้ยก๊อบ มันเว้าหั่น
ติ อันที่ใดฮะ
เออ ข่อยมื้อวันอาทิตย์หั่นข่อยมาเอาน้ำมันได้ตั้งกิโลครึ่ง
ติ
เลิกวัด เออ
มื้อฝนตกฮะ
จักศอกแม่เฒ่า
มีหั่นแหละ กระดุ้งเจ้าแห่งที่หามาเลย
ของเก่าเราบ่มี
จะไล่ จะไล่ไปเรื่อยๆ บาทแต่ละบาทละบาทไปเรื่อยๆ เลย ไปเรื่อยๆ เลย เออ
ตรงนี้คือไฟเที่ยงเลยจังหน่อย
เออ คือเที่ยงเนี่ยติ อาหารที่ผ่านมาหาบ่เที่ยงติ
มันสิไปหาอาหาร มันไปอยู่ มันสิไปหาหยังมากิน กินข้าวเจ้า
จะไล่มาเรื่อย
ลงยอดเพิ่นมาหับกันนี่
จะไล่มาเรื่อยๆ ติ ปลาบอนได้ทางนี้หั่น ได้คู่บาทอยู่
มาเป็นส้มผักมาขายบ่
ว้าย กำลังว่า
จัดบ่
เต้นอยู่
โอ้ เดี๋ยวหารอดซ้ำ
เออ กระดุงน้อย กระดุงมันห่างนะ
กระดุงห่างปลาน้อย
ถืกบ่ ไปเบิ่งกระดุงที่ก่อน เออ มาตึกไกลๆ จังเห็นกัน ไปตึกไกลๆ หา มื้อนั้นหาไปจนฮอดพุ้นหั่น เพื่อสิฮอดหั่นจนเที่ยง เห็นบ่ ว่าเพิ่นตึกอยู่หม่องนั้นซั่น เพิ่นตึกอยู่หม่องนั้น อยู่หม่องใดวะ นำไปเต็ก นำไปเต็กจนฮอดเที่ยง จัง ฮะ อันนี้บ่ ฮอดทั่วโลกพุ้นแหละ
ยามมันถืกหลายๆ มาเนาะ
นั่นถึงได้หลายเลย ปีนั้นข้อยไปถ่ายอันยายอันนั้นตึกหั่น มันถืกหั่น บาทเดียวหั่นปลาส่ำนี้นะ เจ็ดตัว ปลาถืกคักขนาดเลย ปลาอีไทย ปลาปาก ปลา ฮะ มันถี่หลายแล้ว น้ำมันโดนอันค้างเนาะ ผู้ใด จักแล้ว
ใส่สูทใส่ไทยอย่างคัก
เอาควายมาบ่ฮะ ควายมาได้หม่องนะ ควายมาแล้ว
เขาบ่ได้ความไปฝั่งนั้นเนาะ
เออ ข้างนั้นแล้วก็ไปตอนไล่หากันนะนะ ย้ายไปหม่องใหม่เรื่อยๆ นะ ยกย้ายไปย้ายไป จะไล่ไป
บ่ถืก
มันถี่ขนาดนะ กระดุงเจ้า
กระดุงเส้นเดียว
ถืกอยู่บ่ ถืกอยู่บ่ ปลาหยัง ปลาขาว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ให้ชมอันคำซ้ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปใหม่ให้เบิ่งอีกค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ชุ่มเย็นค่ะ คือน้ำแหละค่ะ โชคดีค่ะ สุขภาพดีแข็งแรง มีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีไม่มีใครอยากได้ทำเอา ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า